สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมา Review เปลที่เราใช้จริงมาประมาณ3 ปีแล้วก็คือเจ้าตัวนี้ เปล CoZee เนาะก็คือตัวเนี้ยมีข้อดียังไงก็คือ ข้อดีอย่างแรกเลย ตรงนี้มันสามารถเปิดได้ ปึ๊บ นี่เขาจะเปิดเป็นแบบนี้ เวลาอยู่กับลูกปึ๊บก็ ไม่ติดตะข่ายกับหน้าลูกหรือว่าเราจะเอาตัวเนี้ยไปวางชิดกับเตียงเลยก็ได้นะครับไม่ต้องไปซื้อคอกที่เป็นคอกสำเร็จรูปไว้ติดเตียงก็คือใช้เปลตัวเนี้ยวางไว้ข้างๆกับเตียงแม่ได้เลย ส่วนข้อดีต่อไปคือปรับระดับยกสูงได้ นี่ดู ก็จะมีทั้งหมด6ระดับ แล้วตอนซื้อเนี่ยเซลล์เขาบอกว่ามัน สามารถ ป้องกันกรดไหลย้อนได้ก็คือยกข้างหนึ่งสูงข้างหนึ่งต่ำแบบนี้เนาะ นี่ ง่ายนิดเดียว ตรงนี้ก็ปิดง่าย เนี่ยครับมันก็จะมีสลักอยู่ กรึบ กรึบแล้วก็รูดซิป เสร็จแล้ว และอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบคือว่ามันพับเก็บค่อนข้างง่าย เหมาะสำหรับคนที่ชอบเดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่า เปลี่ยนที่นอนบ่อยนะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่าพับยังไง นี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วแล้วก็พร้อมเดินทางได้นะครับ ก็หลังจากเราสาธิตการเก็บเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาสาธิตการประกอบกันเนาะ มาเริ่มกันเลย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ใช้เวลาประมาณแค่ไม่กี่นาทีแล้วผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเตียง CoZee ตัวนี้ ก็ข้อดีก็มีอยู่เยอะเหมือนกันเนาะก็คือเก็บง่ายประกอบง่ายแล้วก็มันเปิดข้างหน้าได้ก็คือทำให้เราเนี่ยใกล้ชิดกับลูกมากขึ้น แต่มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันไม่มีล้อครับผม <laughs> คือเวลายกย้ายห้องอะไรเงี้ยก็จะ ลำบากหน่อย ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าเราจะเอาอะไรมารีวิวอีก วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย